แตกตกแตกหมด
อะไรวะพี่เก๋า ทุกคนดูนี่เราสั่งต้นไม้มา รอแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เป็นต้นอ่าผักเหนาะของทางภาคใต้นะคะ ซึ่งคือปกติไม่เคยกินมาก่อน แล้วก็แล้วก็ไม่รู้จักมาก่อนเลย แล้วทีเนี้ยแฟนอะค่ะ เอามาให้น้ำลองชิมอยู่ครั้งหนึ่งแบบนานนานมากแล้วค่ะ แล้วติดใจแล้วก็หากินไม่ได้แล้วหากินยากมาก เราก็เลยสั่งต้นมาปลูกเองเลยนะคะทุกคน มาดูกันว่า ตอนแรกคิดว่ามันจะต้นเล็กๆนะ อุ้ยน้องจะตุยไหมอะ ในกล่องมันบูบี้อย่างงี้ ตื่นเต้นมากนะคะทุกคน คิดดูว่าอยากกินขนาดไหน ตื่นเต้น เราแบบหากินยากนักใช่ไหม ซื้อมาเองเลยค่ะ ปลูกเองเลย
ไม่ได้
อุ้ยต้นสูงอยู่นะ อ้าว มันไม่ได้สูงเท่ากล่องหนึ่งนะคะ อุ้ยต้นเล็ก คิดว่าต้นใหญ่ อุตส่าห์ดีใจ
แล้วมันอันไหน
เดี๋ยวนะ เออเขาก็แพ็คมาดีอยู่ น้อง น้องไม่ตุยนะคะ หนึ่ง เปิดเข้ามาเราก็แพ็คมาแบบนี้นะคะ ไหนใครรู้จักผักเหนาะของทางภาคใต้บ้าง
ผักอะไรนะ
ผักเหนาะ
มันชื่อลูกฉิ่ง
มันที่ลูกฉิ่งแต่เขาเรียกว่ามันมันเป็นตระกูลผักเหนาะอะที่มันจะมีลูกฉิ่งมีอะไรอะที่เขาผัดอะ
ตาหัวสตอ
ไม่ใช่ นี่นะคะทุกคน ต้นฉิ่งค่ะ ลูกฉิ่งหรือมะเดื่อ มะเดื่อจิ๋วๆอะค่ะ
ไข่ไข่เขาทั้งลูกด้วย
<laughs> อุ๊ยตื่นเต้นอะเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ น้ำจะลงกระถาง มีกระถางให้น้องแล้ว แล้วเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่น้องมีมีลูกนะคะ ลูกเขาจะออกตามกิ่ง เอ้ย ตามต้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพวงๆเลยที่เห็นนะ น่ากินมาก เดี๋ยวรอนะคะ เราเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ บ๊ายบาย